ปายกกอกอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามาเก็บ
ชะอม
ชะอม
ไปใส่แกงผักหวานนะคะ
ครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ นี่ เก็บชะอม ยอดชะอมนะครับ
สวยงาม ถ่ายให้เบิ่งก็ได้นี่ งามคักเด้อค่ะ
แกงใส่ผักหวานให้มันนัวสุดยอดนะครับ นี่คือใบชะอม
ยอดชะอมนี่นะคะนี่ งามๆ เลยเด้อค่ะเด้อนี่
งามนะครับ สวยมากนะครับ ยอดสั้นๆ นะครับ จะอ่อนนะครับ แกงชะอมนี่นัวนะครับ นี่กำลังตำพริกนะครับ
ใช่ค่ะ ตำพริกใส่แกงนะคะ
นี่ก็เนื้อแห้งนะครับ นี่ก็ชะอม ยอดชะอม แล้วก็ผักหวานนะครับ แกงใส่เนื้อแห้งมันจะนัวนะครับ
นะคะ
นี่ก็ใส่เครื่องปรุงนะครับ ผงนัว
ใช่ค่ะ ก็มีน้ำปลาร้านะคะ
น้ำปลา <coughs> ร้านะครับ
ใส่หมดเลยเลยค่ะเด้อ
ใส่หมดเลย ใครชอบเค็มก็ใส่เค็ม
บ่ มันนัว มันบ่เค็มนะคะ
นี่ก็
นี่ก็เป็นเนื้อแห้งนะคะ เพราะว่า
เนื้อแห้งนะครับ
เราต้องใส่ก่อนให้มันสุกนะคะ
นี่ก็รอนะครับ รอให้น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่ยอดชะอม ยอดผักหวานนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ
ซับสไครบ์ใบมะกรูดด้วยค่ะเด้อ
นี่ อันนี้ก็ยอดชะอมกับผักหวานนะครับ
แล้วก็สิมาแกงนำกันเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆ เด้อค่ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดของพ่อใหม่ก่อนมื้อนี้
พอแล้วใส่เลย
มันฟดก่อนไหมเหรอ
ร้อนแล้ว ร้อนไวเตาแก๊ส อันนี้ก็เอาน้ำคาวมันออก
เดี๋ยวเราก็มาใส่ผักหวานกันนะคะพี่น้อง
ผักหวานกับยอดชะอมนะครับ
ลงไปเลยนะคะ
นี่ โอ้โห ยอดอ่อนมาก น่าอร่อยมากนะครับ
ผักหวานบ้านเฮาเด้อค่ะเด้อ สดๆ จากต้นนะคะ เก็บเมื่อเช้านี้เด้อค่ะเด้อ
ถ้าให้ถึงอารมณ์ถึงใจจริงๆ ต้องขึ้นเขานะครับ ขึ้นไปเด็ดเองที่เขา หาเองเลย ถึงอารมณ์ที่สุดเลย กินน่ะจะอร่อยมาก
อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ
ครับ อร่อยคนละแบบนะครับ เก็บเอาจากต้นที่ของตัวเองนะครับ ถ้าให้ถึงอารมณ์ถึงขิงก็ต้องขึ้นเขานะครับ
ถึงพริกถึงขิงต้องขึ้นเขานะคะ
ใช่
พี่น้องหอมแท้ มีกลิ่นหอมนำข่อยบ่ค่ะ
หอม หอมชะอม หอมผักหวานครับ หอมเนื้อแห้งนะครับ อร่อยมาก
เนื้อแห้งนะคะ เดี๋ยวรอให้มันสุกกันนิดนึงนะคะ ก็สิสุกแล้วนะคะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ สุกแล้วเรียบร้อยนะคะเนาะ นี่ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาปิดแก๊สกันนะคะ โอ้ย เสียงแก๊สกระดังบับนะคะ สุกแล้วค่ะ เราก็จะไปกินกันนะคะทีนี้
มากินข้าวนำกันนะครับพี่น้อง ตอนเช้าวันนี้นะครับ
กระตุก
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอให้กินข้าวอร่อยนะครับ สวัสดีครับ